มงกุฏที่ไร้บัลลังก์ บทที่สิบเจ็ด กระดาษอันมีชื่อยาวเหยียดถูกกาเครื่องหมายลงทีละรายท้ายสุดผู้ที่นั่งก้มหน้าก้มตาอยู่กับรายชื่อเหล่านั้นก็เงยหน้าขึ้นอย่างอ่อนระอาดวงหน้ายาวเรียวมีเขาหมกมุ่นริมฝีปากเม้มนิดๆบอกชัดว่าไม่สบอารมณ์นัก เลขาธิการส่วนพระองค์ราชองครักษ์ประจำราชองครักษ์เวรมหาดเล็กกรมม้าต้นเดี๋ยว คนที่หลับตาพึมพำกับตนเองเคาะขมับก่อนจะชะโงกหน้าตรวจดูรายชื่ออีกครั้ง กรมม้ากฤษณะ ครับผม ผู้ที่ถูกขานนามเหมือนไม่เคยอยู่ห่างผู้เป็นนาย ในระยะที่เรียกขานได้ยินเสมอ ตรวจดูซิว่าในเช้าวันเสด็จทูตจากสาเกตไปที่โรงม้าต้นบ้างหรือเปล่า ท่านทูตจากสาเกตมักจะชอบออกกำลังกายด้วยการซ้อมขี่ม้าเสมอแต่พอหิมะเริ่มตกจะซ้อมอยู่ในโรงซ้อมขอรับ ดวงหน้าเหนื่อยอ่อนค่อยมีชีวิตชีวาขึ้นทันที หมายความว่าวันนั้นไป ก่อนวันนั้นขอรับ และเพียงแลเห็นสีหน้าผู้เป็นนายคนสนิทก็สามารถถามได้ในทันทีว่า ท่านทูตหรือขอรับ อาจจะแค่นั้น ความถี่ถ้วนของผู้ที่อยู่ตรงหน้าย่อมประจักษ์แก่ใจของอีกฝ่ายดีอยู่ฉะนั้นแม้วัยจะไม่แตกต่างกัน แต่กฤษณะก็ยอมถวายชีวิตด้วยศรัทธาอันแรงกล้าได้ ถ้าท่านว่าอาจจะสำหรับกระผมหมายถึงใช้ได้เลยขอรับ อาจจะต้องอยู่ระหว่างกลาง ใช่และไม่ใช่เสมอ และในหนทางทั้งสองเราต้องหาเหตุผลมาประกอบให้ได้ นิ้วยาวแต่แข็งแกร่งเคาะโต๊ะอย่างใช้ความคิด ท่านทูตสาเกตขี่ม้าไม่เก่งนัก ครับผมชาวสาเกตมาจากพื้นราบไม่ใช่ชาวภูเขาอย่างเรา แต่ท่านทูตมักจะชอบขี่ม้าออกไปเที่ยวคนเดียว ไหนว่าท่านชอบชมภูมิประเทศครับผม ใช่ดวงตาคู่นั้นครุ่นคิด ชมชอบภูมิประเทศทูตที่มาจากเสนาธิการทหารก็น่าที่จะชมชอบภูมิประเทศกระทั่งยามหิมะตกก็ยังออกไปชมภูมิประเทศ วันที่หิมะเริ่มตกพนักงานม้าต้นเตือนท่านแล้วขอรับว่าไม่ควรออกไปวันนั้นเขาห่วงกันจะแย่พอดีกลับมาซะก่อน ศัลยาขยับริมฝีปากทำดุจจะเล่าถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งหากแล้วกลับนิ่งเสีย จากวันนั้นท่านเลยซ้อมอยู่แต่ในโรงซ้อมขอรับ ไปทุกวันอย่างนั้นหรือ เกือบขอรับ นั่นสิการเตรียมขบวนเสด็จต้องรู้ล่วงหน้าเสมอ ดวงตาคู่นั้นแลทอดผ่านกระจกโค้งกรุด้วยม่านบางเบาไปสู่ทิวพุ่มพฤกษ์อันมีแต่ละอองขาวจับเป็นฝอยบรรยากาศมัวทึบทึมทำให้แลดูเยือกเย็นอ้างว้างอย่างประหลาด กฤษณะบอกคนข่าวของเราให้ตรวจย้อนถอยหลังไปดูตั้งแต่ต้น ว่านับจากท่านทูตจากสาเกตมาถึงกัสสมิระ ได้ติดต่อกับใครบ้าง โดยเฉพาะการออกไปขี่ม้าชมภูมิประเทศส่วนใหญ่ไปทางไหนติดต่อกับใครบ้างหรือเปล่าบนปลายจมูกเราเชียวนะกฤษณะเรื่องทั้งหมดน่าจะเกิดบนปลายจมูกเราแท้ๆ ประโยคท้ายๆบอกถึงความขัดเคืองในใจอย่างเต็มที่ ศลยาเงยหน้าขึ้นจากหนังสือเมื่อสังเกตเห็นพระอาการกระสับกระส่ายของลูกศิษย์เป็นครั้งแรกนับจากการถวายพระอักษรเป็นต้นมาและเพียงตาสบตาเจ้าฟ้าชายวรุณาทิตก็ทรงแย้มพระโอษฐ์อย่างเจือนเจือน ทำไมนะครูบางเวลาเราจึงถูกหาว่าเด็กเกินไปแต่บางเวลาเราก็ถูกดุว่าโตแล้ว ริมฝีปากบางคงหุบสนิททว่าดวงตามีริ้วรอยฉงนเจ้าฟ้าชายพระองค์น้อยจึงจะระเบิดพระสุรเสียงขึ้นยังไม่สบพระอารมณ์ อย่างวันนี้นะครูเดี๋ยวนี้เวลานี้ ใช่แต่จะรับสั่งเปล่ายังคงกำพระหัตถ์ทุบโต๊ะส่งพระอักษรประกอบอีกด้วย พี่ชายยังได้ออกรับแขกเมืองที่เพิ่งมาถึงแต่เราออกไปไม่ได้เพราะเด็กไปยุติธรรมที่ไหน เมื่อครูทำท่าสนใจฟังลูกศิษย์จึงมีแก่ใจให้เหตุผลต่อพี่ชายก็เพิ่งอายุสิบสี่แก่กว่าเราสองปีเท่านั้น เฮ้อ อย่างพี่หญิงอายุสิบหกแล้วสิค่อยเป็นผู้ใหญ่ ครูพยายามทำหน้าเคร่งขรึมกลบรอยยิ้มที่ยังฉายชัดทั้งดวงตา ครู่นี้ก็ทรงรับสั่งเองว่าทูลกระหม่อมฟ้าชายพระองค์ใหญ่พระชนเพิ่งสิบสี่ทรงแก่พระชนกว่าสองปีและฝ่าพระบาทจะเป็นผู้ใหญ่ได้ยังไง แม้พระสุรเสียงอ่อยลงเราไม่ได้ว่าเราเป็นผู้ใหญ่แต่เราว่าอย่างพี่หญิงค่อยเป็นผู้ใหญ่ต่างหาก ก็เมื่อทรงทราบแก่พระทัยดีว่ายังไม่ทรงเป็นผู้ใหญ่และจะกลิ้วไปทำไม ที่พี่ชายทำไมไปได้ล่ะ เมื่อใดก็ตามที่ทรงทำพระโอษฐ์ยื่นย่อมแสดงถึงความไม่พอพระทัยเต็มที่ ตำแหน่งมกุฎราชกุมารย่อมทำให้ต้องเสด็จพระเจ้าค่ะทำไมคราวนี้จึงอยากเสด็จออกนักหนา เขาว่ากันว่าเจ้าชายรัชทายาทท่านทรงสำเร็จวิชาการทหารมานะครู ท่านเก่งทางทหาร ความเยาว์พระชนษาย่อมทำให้ทรงบูชาคนเก่งไปเสียสิ้น เขาว่าท่านส่งปืนแม่นได้เหรียญทองของฝรั่งพูดฝรั่งคล่องขอโทษ ดวงพักกระตือรือร้นมีแววเสียพระทัยชายลืมไปว่าครูก็เรียนมาจากฝรั่ง การเรียนรู้จักชาติอื่นไม่สำคัญเท่าเรียนรู้จักชนชาติของตนเองพระเจ้าข้า ดวงหน้าของคนพูดไม่แสดงความรู้สึกใดๆทั้งสิ้น เขาว่าท่านไว้พระมัสสุด้วยเอพอหนวดขึ้นชายจะไว้หนวดบ้างดีไหมน่าจะได้เข้มเข้มคนจะได้กลัว ถ้าเราจะกลัวคนอื่นเพราะหนวดแล้วก็คนคงไว้หนวดกันทั้งโลกพระเจ้าข้า แต่คนดุดุเขาไว้หนวดกันทั้งนั้นนะครู ทูลหม่อมปู่ก็ส่งไว้พระมัสสุครูทำไมไม่เอาไว้บ้างคะครูรู้ไหมเวลาครูเข้ามาทีไรไม่พวกสาวๆงี้ออกมาเดินกันว่อน ชายหนุ่มยิ้มนิดๆหากไม่ทูลโต้ตอบประการใด วันนี้พี่หญิงแต่งตัวสวยเขาว่ากันว่าพี่หญิงจะได้เป็นพระราชินีของสาเกต คนฟังคงสำรวมเต็มที่หากเจ้าฟ้าชายวรุณาทิตถอนพระทัยยาว เราไม่อยากให้พี่หญิงไปจากกัสสมิระเลยนี่ละเราถึงอยากออกไปดูว่าเจ้าชายรัชทายาทท่านเป็นยังไง การเป็นเจ้าแผ่นดินไม่ได้แปลว่าจะทรงทำอะไรได้ตามพระทัยพระเจ้าค่ะเพราะการเป็นเจ้าแผ่นดินแปลว่าต้องทำหน้าที่เพื่อแผ่นดินฉะนั้นอยากหรือไม่อยากในส่วนพระองค์ย่อมไม่มีอำนาจเหนือหน้าที่พระเจ้าค่ะ เจ้าฟ้าชายวรุณาทิตทอดพระเนตรชายหนุ่มเขม็ง งั้นก็แปลว่าการเสกของพี่หญิงย่อมต้องเป็นไปโดยหน้าที่อย่างนั้นสิ กระหม่อมเป็นข้าแผ่นดินมีหน้าที่แค่รับใช้แผ่นดินอันหน้าที่อื่นย่อมกราบทูลไม่ได้ น่าสงสารพี่หญิงนะหากไม่ทรงโปรดจะทำยังไง กระหม่อมเคยกราบทูลแล้วว่าทุกคนที่เกิดมาในแผ่นดินมีหน้าที่ต้องชดใช้หนี้ของตนให้แก่แผ่นดินใครจะหลีกเลี่ยงไม่ยอมชดใช้หนี้แผ่นดินก็ไรได้ ใช่สิครู ถ้อยรับสั่งปนทอดถอนพระทัย โดยเฉพาะพระราชวงศ์เรามีทั้งหน้าที่และหนี้อันหนักเกินกว่าที่ใครจะคิดถึงได้ เสียงสัญญาณจากภายนอกดังขึ้นก่อนที่พระทวารจะเปิดออกกว้างเจ้าฟ้าชายสุริยาทิตในฉลองพระองค์เต็มยศเสด็จผ่านเข้ามาด้วยพระอิริยาบถสดใสกว่าปกติ ชายเล็กเสียดายจังที่ไม่ได้ออกไปด้วยกันเธอรู้ไหมพี่ชายเมศราธรเจ้าชายรัชทายาทนั่นแหละแต่ทรงรับสั่งให้เรียกอย่างนี้ท่านประทานอะไรให้พี่รู้ไหม พระอนุชาทำพระเนตรวาวพระกันพึงอย่างสนพระทัยเต็มที่ ปืนเชียวนะชายเล็กไม่ใช่ปืนเด็กเล่นปืนอัดลมที่เราเล่นกันแต่เป็นปืนยิงแข่งมีกระสุนซ้อมยิงได้จริงแล้วพรุ่งนี้เราจะไปหัดยิงเป้ากัน ชายไปด้วยใช่ไหม ไม่รู้สิแต่พี่ชายเมศราธรถามถึงเธอเหมือนกันมีของประทานฝากไว้ด้วยอะไรคะปืนหรืออะไรคะ ตุ๊กตาตะกั่วสองกลมกล่องใหญ่เบิ่มเลยเจ้าฟ้าชายวรุณาทิตพยักเสียลงทันที ตุ๊กตาชายโตแล้วทำไมต้องเล่นตุ๊กตา ก็เธออายุสิบสองเท่านั้นนี่พี่สิโตแล้วหากความอ่อนโยนในพระทัยทำให้รีบส่งปลอบพระอนุชาทันที ไม่เป็นไรหรอกและพี่จะให้ยืมปืนของพี่บ้างแต่พี่ต้องหัดยิงก่อนเธอนะเธอยังเด็กต้องเล่นทีหลัง เจ้าฟ้าชายพระองค์น้อยกระแทกพระองค์ลงกับพระเก้าอี้ดวงพักงองำจนพระเชษฐาต้องเปลี่ยนถ้อยรับสั่งใหม่ว่า ไม่เป็นไรงั้นเธอไปหัดยิงกับพี่ก็ได้พรุ่งนี้ไปด้วยกัน ไม่ต้องค่ะ แม้พระพักยังไม่ดีนักหากพระสุรเสียงกลับราบเรียบลง ทำไมล่ะเธออยากยิงไม่ใช่หรือ ค่ะแต่ชายรอได้รอจนกว่าอายุสิบสี่ตอนนั้นใครจะว่าชายยังเด็กอยู่ไม่ได้ ใช่แต่พระสุรเสียงจะหมายมั่นหากดวงเนตรยังเป็นประกายแรงกล้าที่ผู้เป็นครูเฝ้ามองอย่างสนใจ งั้นพี่ไปเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวก่อนนะครูคะเสียใจจริงที่เช้าวันนี้ไม่ได้ไปเรียนหนังสือกับครูเพราะมัวแต่ยุ่ง กระแสรับสั่งในตอนท้ายดุจมีราชการนักหนา แล้ววันต่อๆไปก็คงจะต้องขาดเรียนอีกจนกว่าจะสิ้นงานเฉลิม เออแล้วครูจะย้ายบ้านตามเราไปหรือเปล่า คงไม่ได้ตามเสด็จพระเจ้าข้ากระหม่อมมีงานจะต้องทำอยู่ทางนี้ น่าเสียดายนะครูทางใต้อากาศสบายกว่าทางนี้ หากแล้วเจ้าฟ้าชายสุริยาทิตก็ทรงทอดถอนพระทัย งั้นชายเล็กคงจะแย่ละเพราะเจ้าคุณธรรมการจะโดยเสด็จด้วย ดวงพักของพระอนุชากลับขมวดมุ่นอีกครั้ง และพี่ชายใหญ่ล่ะคะไม่แย่ด้วยหรือ คงน้อยกว่าเธอล่ะพระสุรเสียงแกมสวนทูลหม่อมพ่อรับสั่งถึงเรื่องทางภาคใต้พี่ชายเมศราธรเลยจะตามเสด็จไปทอดพระเนตรพี่คงต้องรับแขกเมืองไม่มีเวลาเรียนบาลีเป็นเพื่อนเธอหรอก ท่านไทยดีนะ เอาเถอะตอนเธอขึ้นไปรับพระราชทานเลี้ยงเย็นนี้พี่จะนำเข้าเฝ้า รับสั่งจบก็เสด็จกลับออกไปด้วยพระอิริยาบถขึงขังกว่าทุกครั้ง เห็นไหมคะครูถ้อยรับสั่งแสดงความน้อยพระทัยเป็นที่ยิ่งชายต้องเรียนหนังสืออยู่คนเดียวขณะที่ใครๆเขาสนุกกัน ครูปิดหนังสือตรงหน้าลงช้าๆมีผลให้เจ้าฟ้าชายวรุณาทิตเหลือบทอดพระเนตรนาฬิกาอย่างแปลกพระทัยยังไม่หมดเวลาเลยนี่ครู ถ้าการเรียนไม่สนุกเราจะเรียนไปทำไมพระเจ้าข้า ชายหมายถึงบาลีต่างหาก งานคือชีวิตของมนุษย์ถ้ามนุษย์ไม่เรียนรู้การทำงานชีวิตเขาจะไม่มีความหมายเลยฉะนั้นเราจะต้องสนุกกับการเรียนรู้ทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตมีความหมายขึ้น แล้วพี่ชายใหญ่ล่ะคะทำไมเล่นสนุกได้โดยไม่ต้องเรียน เจ้าฟ้าชายพระองค์ใหญ่ก็กำลังเรียนพระเจ้าค่ะ เรียนอะไรกันคะครูก็ได้ยินว่าพี่ชายกำลังจะไปหัดยิงปืนไปรับแขกเมือง นั่นคือการเรียนรู้ที่จะเป็นเจ้าฟ้ารัชทายาท อ้าวก็เมื่อชายไม่ได้เป็นเจ้าฟ้ารัชทายาทชายจะเรียนไปทำไมนักหนา ทรงลืมเสียแล้วหรือพระเจ้าข้าว่าฝ่าบาททรงอยู่ในอันดับไหน คำทูลถามแม้จะเบากว่าปกติหักหนักแน่นดวงตาคมแน่วแน่อย่างประหลาด ชายไม่มีวันได้เป็นเจ้าหลวงหรอกค่ะ กระแสรับสั่งยืนยันมั่นคงทว่าครูยิ้มนิดๆหากสรรพสิ่งต้องเปลี่ยนแปลงความแน่นอนคือความไม่แน่นอนอย่าทรงรับสั่งยืนยันสิ่งใดเป็นอันขาด เจ้าฟ้าชายพระองค์น้อยถอนพระทัยยาว ถึงอะไรอะไรจะเปลี่ยนแปลงได้แต่คำพูดของคนเรานั้นเปลี่ยนแปลงไม่ได้ใช่ไหมคะครู สัลยาเลิกคิ้วนิดๆดวงตาจับพระเนตรเจ้าฟ้าชายพระองค์น้อยนิ่ง ชายถวายสัญญาต่อทูลกระหม่อมปู่ไว้ที่หุบผางามว่าชายจะช่วยพี่ชายใหญ่จนสุดความสามารถเพราะฉะนั้นทางใดที่ชายจะช่วยให้พี่ชายใหญ่เป็นเจ้าหลวงได้ชายต้องทำคนฟังดูเหมือนจะนิ่งอยู่นานดวงตามีแววขุ่นข้องแต่วาบเดียวก็จางหาย ถูกต้องพระเจ้าค่ะสัญญาต้องเป็นสัญญา ดวงพักแจ่มเยาแย้มอย่างสดใส งั้นเมื่อชายไม่มีวันได้เป็นเจ้าหลวงจะต้องเรียนไปทำไมนักหนาคะครู ไม่มีใครเลยจะยิ่งใหญ่ได้โดยปราศจากความรู้พระเจ้าค่ะ เอาละครูชายจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ชนิดที่ไม่ได้นั่งอยู่บนหัวคน เจ้าฟ้าชายวรุณาทิตก้มลงทอดพระเนตรหนังสือเบื้องพระพักตร์ด้วยพระอาการแน่วแน่จนผู้เป็นครูยิ้มอย่างสดใส